อุ้ยเป็นเงาอุ้ย เป็นจุ่มเลยเนาะโอ้ยสามดอกพุ่นเนาอันนี้มึง ดอกนี่แหม่อีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ยมึงขา
อุ้ย มาจ้ะ
ว้าวว้าวว้าว
ดอกแรกแหกมัน
หมูแหลกแหกหมาน
เป็นมูเลยติ
โอ้ยทั้งพุ่นอีกสองดอก
โอ้เห็นบ่เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้โหงามๆเลยอะสาวเอ
เมียนจ้า โอ้
อู้
ย
ขา
ยุงยังหลายคือเก่า
หลาย
ทางพุ่นอีกดอกหนึง
ไปจ้ะ สาวเอนำ
ดอก
โอ้โห มาปุ๊บก็มานปั๊บ
เนียนจ้ะ หมายเก่าบ่ทำให้ผิดหวัง
จ้ะสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่3 กันยายน 2567จ้ะส่วนโซนที่ว่าเอกำลังมาก็จะเป็นโซนบนนะคะ ดอกงามๆอีกแล้วจ้ะ
จ้ะโอ้ยสองดอก
ฝนตกซุมือเนาะสาวเอช่วงนี้นี่
เนียนจ้ะฝนตกซุมื้อ
เห็ดผึ้งดำก็มีจ้ะ
อุ้ยกำลังออกพร้อม
แม่น
ใส่กำลังแกงหรือตะมุตะมิ
ทางผลเป็นมูเลยจ้ะ
อันเพิ่นก็คือจังกันนั่น กับอันมะกอเนาะลูกกอล้นไหม
แม่น
<laughs> นี่ไหมเอา
หัวคล้ายๆกัน
เฮ็ดลื่นนี่คล้ายๆกัน นี่เห็ดผึ้งขาลายดอกนึง
ไม่ใส่
นี่เห็นบ่
เอา เก็บมา
เงา
อีก แมน
เห็นแต่ดอกนี่
<sighs> เกือบเหยียบ สำหรับพิกัดที่เรามาวันนี้ก็จะเป็นป่าบ้านคณาโซนฝั่งอลงกรณ์เหมือนเดิมนะคะ
จ้า กำลังออกพวบนี่เห็นว่าดอกน้อยเพิ่น
เนี่ย ดอกหน่อย
เอาไว้ก่อน
ดอกใหญ่สาวอี
เพิ่นสิรอดเนียน เอาดอกใหญ่ๆก่อน
อีกดอกนึง
โอ้โหแม่นจ้ะ
ดอกงามๆเหลือขี้ดินแน่เนาะ
แม่นฝนตกใส่เพิ่นซุมื้อ
ช่วงนี้ แม่น ตรงนี้อีก
<laughs> สองดอกงามๆเลยเนาะ
จ้ะ
โอ้ย กำลังออกสวยๆจ้ะ โอ้ยเก็บไปแล้วเนาะ
สาวเอกเกือบเหยียบแล้วดอกนี้
เห็นดอกนี้มั้ง
อุ้ย
นี่เห็นดอกนี้โอ้ยเห็นดอกนี้ โอ้โหออกใหม่ๆงามๆจ้ะ อุ้ยเอา
เอา
สองดอกนี่ไหม ออกใหม่อีหลีงามๆ เนาะ ไหนอยู่งามๆ โอ
หื
้
ม
ย เป็นจุ่มเลยเนาะ
จ้ะ
โอ้
งามพร้อมเนาะสาวเอเนาะ
ยงามงามงาม ออกแตกห้างแล้ว
วางปวกนะสาวเอ
ออกแตกห้างแล้วจ้า
ไหนบอกขาหลักมาอีก
นี่จ้ะ งามงามมันมันแล้วจ้า
จ้ะ ยิ่งเขาเจอฝนยิ่งโตไวเนาะ
แม่นจ้ะแป๊บเดียวเอง
แป๊บเดียว
พูดอีกจุ่มไม่เห็นจ้ะ
เอาเห็นละมา นี่จ้ะทุกคน
เห็นน้ำสาวอีบอ
ขาลายกับหัวหยอง
จ้ะ โอ้ยหอยองคนอันนี้แล้ว
เก็บไว้เป็นเชือก
สองดอกไกลๆกันอุ้ยสามดอกพุ่นเนาอันนี้มึงนี่
ใสงามๆจ้ะวันนี้
แม่น
ทางพี่อีกเซา เห็นบ่
อ๋อ โอ้ขา อยากมาไกลๆก่อน โอ้ยขาเพิ่น
นอนรอเลย
เรียงสะออน
ทางพี่อีกดอกงามๆจ้ะ
โอ้ยสองดอก
ไหน
นี่ดอกน้อย
ติดนะ
ติดมานำกัน
เปิด
โอ้
ใหญ่อีหลี
แม่นจ้ะ ตะมุตะมิ
แดดออกละ
แม่นจ้ะ
ตะกี้ทำท่าเหมือนจะตก
แม่นฝนลิ้นปล่อยๆมา
ใต้ขอนไม้
โอ้ค่ะ อุ้ยกิ้งกืออุ้ย
ตกใจ
โอ้ตกใจ นี่จ้ะ เอาคันว่านางก็บ่เห็นเพิ่นนี่นี่
อยู่ไส
ฟังพี่
อ๋อ
เห็นไหม
เห็นแล้วจ้ะ
อุ้ย เห็ดผึ้งตับไก่อีก
เห็ดผึ้งกำมะหยี่
เห็ดผึ้งตับไก่
แต่สิเอิ้นอีหลี
แม่น เอิ้นบ่คือจั่งกัน
แม่นจ้ะ
โอ้ หมดป่า
ผึ้งดำสองดอกจ้ะ นี่สองดอก
เริ่มเห็นแบบอันใหม่มาแล้วเนาะ
จ้ะ ช็อกโกแลต
จ้ะ
อีกดอกหนึ่ง
ใส่ เห็ดช็อกโกแลตกำลังออกใหม่เนาะ
จ้ะ
คุณทางนึงดอกนึง
สองดอกค่ะอีกหนึ่ง
เห็นบ่ แม่น เห็นแล้ว เอาดอกนี้ก่อน อ่ะ อู้ เพิ่นอีกดอกหนึ่ง อ้อมพ้น
ไหนน้ำ นี่ด้านหลังอีกสองดอกค่ะอี
โอ้ย เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อน โอ้ย เห็ดอันนี้ออกเด้อทุกคนนี่
นี่ ตรงนี้ แล้วก็ฝั่งนู้น
โอ้ย นี่อีกดอกนึง เอา เอา พี่ แต่ว่าเพิ่นก็บ่อยากสวยเนาะ ฝนตกใส่เพิ่น ขาเพิ่นสิเน่าๆ จักหน่อยนี่
ตรงนี้สี่ดอกนี่
อุ้ย นี่ หมานแล้วจ้า
เป็น
อ้าว ไหน นี่เหรอ อุ้ย อันนี้ก็เน่าแล้ว
บ่ได้
ฝนตกใส่เพิ่นเนาะ
จ้า
โอ้ย บ่ผิดหวังจ้ะ
แอบอยู่ตรงนี้อีกดอกนึง โอ้ สวยๆ
ยุงกัด ค่ะ โอ้ย มาเก็บซอยกันเด้อจ้า ทุกคน
อันนี้คือที่เราเก็บไว้เมื่อวันที่ 1 เนาะ
แม่น แม่นจ้ะ
ไม่คิดว่าจะ
นี่ออกหมู่อีกหลายกว่านี้เนาะ
ที่แรกคิดว่าแค่สี่ดอก
จ้า
เพีย
ปาด
เก็บซะเอ๊ะ
อุ้ย
อันไหน
อันนี้ก่อน โอ้โห มีแต่ดอกใหญ่ๆ โอ้โห เอานี่ก่อน
เอาเดี๋ยว เก็บอันเป็นหมู่ไว้สะออน
แม่น เอาไว้ถ้าเอามื้ออื่นบ่ มึง อุ้ย อุ้ย เป็นเงา อุ้ย ปาด อุ้ย อย่าเพิ่งตัดขา เก็บก่อน เอ้ย
นี่จ้า
นี่จ้า มึงติล่ะ
หมู่เดียว
แม่น
จุ่มเดียว
จุ่มเดียว เงาเดียว <laughs> จักสิเอิ้นคำว่าจั่งใดดีเนาะ
ยุงก็หลาย ที่เต็มตาแล้ว
เต็มตาแล้วจ้ะ หมาน คน อู้
มาต่อทาง
เพิ่นแหมทุกคน
อุ้ย
ตะมุตะมิ ขาเขียนๆ เนียนๆ อุ้ย สะออนบ่จ้ะ สะออนนำกันกับสาวเอเด้อ
บ่คิดว่าสิหมานปานนี้เนาะ
แม่นจ้ะ อู้ ดอกนี่แหม อีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ย มึงขา เอ้ย หุ่น โอ้ย ขา
ยาวเนาะ
แม่นจ้ะ เพิ่นออกอยู่ในอันนี้เนาะ โอ้
โอ้ย สวย
โอ้โห ขา นี่ โอ้
สวย หมู่หนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ หมานอีหลีจ้ะ ว่าสิบ่ขึ้นมาแล้ว โอ้ บ่ขึ้นมาก็น่าจะของพอไว้ <laughs> อู้ มึงติล่ะ
คู่เพิ่นจนเน่าเนาะ
แม่นพี่ มันเป็นเงาเลยนี่ ทาง
อ้าว สาวเอเห็นนี่บ่ เห็นจ้ะ อ้าว
อันนี้ก่อน
เอาเลย
อันนี้
ไม่ใช่
สองดอกติดกัน
นี่ เห็นไหมดอกดำเนาะ ใส่ใส่นี่
เห็นไหม
เห็นอันเดียวกันไหมนี่
ไม่
เอาเหรอ ใส่ใส่เห็นอันไหน
พี่ เห็นแล้ว
อ๋อ
นี่ดอกน้อยๆนี่
อ๋อเก็บเลย อันนี้แม่
โอ้โหนอนถ่ายอีหลีจ้ะ
อุ้ยงาม
แมน
อีกดอกหนึง
พุ้นอีกสองสามดอก
โอ้ขาเพิ่นอันนี้เนาะ
แม่นจากฝนตกใส่ขึ้นโอ้คันฝนหยุดนี่แดดมานี่อู้เห็ดออกหลายนี่นี่เนาะเมืองเพิ่นก็อยากออกอยู่แต่ว่าฝนตกใส่เพิ่น
จ้ะ
ใส่จนเห็ดเน่า
ใต้ใบไม้สาวอีเห็นบ่ข้างหน้าไหมนี่ <laughs> ทางนี้ ข้างหน้าอีก ข้างหน้า
ใส่วะนี่อ๋อ
ทางนี้
อุ้ยค่ะเห็ดผึ้งไข่ดอกหนึงงามๆจ้ะ
ใต้ใบไม้ใกล้เขาค่อยอีกดอกหนึงเด้อ
นี่ไปทางพี่อีก
สาวอีนี่นะ นี่นี่
เอาจมอยู่ในว่าหันว่าพอดอกเดียวติ
แม่นไป
อื้อหือ
ดอกใหญ่อีกทีนี้
ป๊าดเหมือนผู้แพ้กันกับเห็ดผึ้งดำนี่เนาะนี่
แม่นไก่ตะกร้าก็มายีฝั่งนู้น มาจ้าสาวเอ๋ก่อนกลับบ้าน
มาจ้า
สรุปผลงานกันหน่อย
มื้อนี้ก็หมานเห็ดผึ้ง
ขาลาย เห็ดผึ้งไข่ ก็เห็ดผึ้ง อะไรนะ
ช็อก
ช็อกโกแลตหมานอยู่เนาะวันนี้
จ้าหมานเต็มกระตา
เต็มกระตาเลย โอเคก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราสองคนกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้เอกกับโนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ